อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนนะครับก็เอามาเอาทิปมาแนะนำนะครับสำหรับสาย Guild War เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ Guild War น่าจะประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งนะครับเราก็ตีกันไปประมาณหนึ่งแล้วเนาะนะครับเราจะทำไงให้เราแบบเหมือนระเบิดนะครับตัวศัตรูได้ฐานศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับคือเวลาตี Guild War เนี่ยมันก็จะมีอยู่สองส่วนที่มันสำคัญคือการบุกกับการรับถูกไหมฮะซึ่งต่อให้รับดีแต่ว่าตีแต้มไม่น้อยเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาซึ่งจริงๆอ่ะหลายๆกิลด์อะครับการกันเนี่ยค่อนข้างเหนียวนะครับแต่ว่าคืออันนี้พูดเลยว่ากิลกิลแอดเวนต์อ่ะคนที่เขาชอบ Guild War เขาซ้อมบ่อยจริงๆนะครับนั้นเขาก็จะแบบเหมือนกับว่าตีแต้มได้เยอะกว่าอะไรเงี้ยเหมือนว่าอย่างแบบตัวของที่มันเป็นอ่านอกปราสาทนะครับมันก็จะเก็บได้แบบคนนึงเก็บได้สามแจคนเก็บได้สามแจแป๊บเดียวก็คือถึงปราสาทแล้วอย่างเงี้ยดังนั้นแต้มมันเลยเหลือเยอะครับอันนั้นแบบคนที่เขาอาจจะแบบของไม่ได้เต็มที่เนี้ยเราก็สามารถแบบเหมือนเหมือนไปคาร์บอมใส่ไอ้ตัวโถในปราสาทได้ถูกไหมครับประมาณนั้นทีนี้นะครับก็คือ นะครับตอนในใน patch ล่าสุดที่มันอัพมานะครับก็ตัวคาม่าที่มันจะเป็นตัวพระเอกนะครับในการบุกนะบุกนะนะครับก็คือตัวไอ้คาม่าเกาะหนักตัวนี้นะครับซึ่งผมจริงๆผมก็พูดมาตั้งมาพักหนึ่งแล้วว่าไอ้ตัวนี้มันน่าจะดีสำหรับการบุกนะครับอ่าตัวนี้มันมีคุณสมบัติอะไรก็คือมันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ในการต้านนะครับ ของชุดเกราะที่ตั้งคือมันจะไป combo กับเกราะที่เราใช้แล้วแต่ว่าเกราะอะไรนะครับเพิ่มต้านธาตุต้านสถานะต้านอะไรไม่รู้แล้วแต่เกราะนั้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนตอนแรกมันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบซึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบแม่งว่าโหดเลยนะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แม่งยังโหดนะครับเช่นสมมุติว่าคุณใส่นะครับกับเกราะตัวของ Holy Saver ซึ่งมันกันกันเลือดออกใช่ไหมต้านเลือดออกใช่ไหมอ่างั้นเวลาใส่เกราะคามาอันเมื่อกี้กับต้านเลือดออกเนี่ยมันจะทำให้ติดเลือดออกน้อยมากนะครับเนาะเอ๊ผมยังไม่แน่ใจว่าในในกิลผมยังมีคนตั้งจักรป่าวะ <laughs> ไปดูก่อนนะเดี๋ยวไปหาก่อนเดี๋ยวไปใส่ไปให้ดูนะครับว่ามันจะติดยากมากนะครับอย่างคนที่เขาแบบ ตีใครดีวะเนี่ยเวรกรรม ไม่ค่อยมีจักรเลย ตีนี้ก็ได้นะครับอ่า ผมก็ใส่ Holy Saver ใช่ไหมครับเดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกเนาะ ไม่ใส่ไปได้ป่ะ เอาอะไรดีวะที่มันไม่ค่อยมี skill อันนี้แล้วกัน อ่าอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะ ใส่ Holy Saver มันกันเลือดออกใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ต้านใส่เกราะคาม่าไปนะครับ อ่าอัตราการที่มันมันจะกันการติด นะครับการติด bleed นะครับนะมันก็จะแบบหนาขึ้นเยอะเลยนะครับคนละเรื่องเลย นะดังนั้นกิลไหนก็ตามนะครับที่ตั้งอาวุธเดียวกันติดกันสองตัวเนี่ยเผลอๆโดนคาร์บอมก็คือ ให้คนนึงไปเก็บสองตัวได้เลยนะครับโดยไม่ว่าจะ ไม่ว่าคนนั้นจะจะตัวหนาแค่ไหนนะครับ คือไม่ติดสถานะมันก็มันก็เกมนี้ก็คือแทบจะแบบใบ้แล้วอะครับเนาะ นั้นผมว่ามันเป็นเกราะที่ใช้บุกได้ดีมากนะครับโดยที่ไม่ต้องเป็น เอ็น หนึ่ง ก็ได้ ก็ เอ็น ศูนย์ นะครับผมยืนให้ตีนะครับ ทุกคนเห็นปะ โดน parry เฉยเลยเว้ย นี่ผมยืนให้ตีนะดู แม่งยังไม่ติดเลือดเลยพอไม่ติดเลือดนี่ตีผมไม่เข้าถูกไหมครับเพราะเพราะอันนี้เพราะว่า def def มันเยอะด้วยครับ def พอดี def ผมเยอะแล้ว เอ้ยว่าไม่เยอะนี่หว่ามาใช้ Holy Saber เห็นไหม ใบนะครับ เจอโรลีล้างอีกทีหนึ่งก็คือจบแล้วนี่ตีตั้งนานไม่ก่อนจะติดเห็นไหมแต่ถ้าแต่ถ้าไม่ใส่นะครับใส่ตัวอื่นไปแทนเช่นใส่ ใส่นี้กัน ให้ดูความต่างนะครับอันนั้นสายบุกนะครับถ้าใครแบบอยากจะเก็บแบบบางตัวที่มันแบบเป็นตัวขวางทางของกิลเราอะไรเงี้ยครับ คาร์บอมไปเลยก็ใส่เกาะที่มันต้านมานะครับแล้วก็ แล้วก็ใส่คามาเจนอันนี้นะครับ รับรองว่าโอกาสตีแตกเนี่ยเพิ่มเยอะนะครับ ฟาดคนนี้กัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดูนะอันนี้ไม่ใส่คามาเกาะ เห็นปะเร็วปะเร็วขึ้นเยอะยิ่งโดนจักนะปับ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 เรียบร้อย อ๋อโดนแพรรี่ เห็นไหมติดละเรียบร้อย โดนโลวงโลวินยิงก็คือติดแน่นอนนะครับเห็นไหมว่าไอ้ตัวนี้มัน work นะครับดังนั้นใครที่จะตั้งแบบตั้งกัน guild war อย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องตั้งสลับอาวุธกันคืออย่าตั้งแบบเหมือนเหมือนเหมือนกันติดกันสองตัว นะครับมีโอกาสที่มันจะเก็บง่ายโดยเฉพาะไอ้ตัวแรกกับตัวสองอ่ะไม่ใช่จักกระจักเนี่ยเรียบร้อยหรือไม่ก็คอลอยคอลอยเรียบร้อยดาบไฟดาบไฟเนี่ยเรียบร้อย ไหนลองไปหาตัวดาบไฟตีดิ ดาบไฟ ตีตัวท่านมิงแล้วกัน ดาบไฟเนี่ยตัวที่กันได้มีสองอันก็คือหนึ่งก็คือไอตัว Flame Lord อันนี้นะครับแล้วก็อย่างนี้ก็คือ Heat Defender เพราะว่ามันเพิ่มพลังโจมตีความเย็นเห็นไหมมันจะต้านไฟสองจุดเห็นไหม เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าติดไฟหนึ่งจุดนะครับมันจะโดน <laughs> ใช่ไหมเราก็จะโดน เราก็จะโดนแบบจิ้มได้ง่ายมากนะครับก็เป็นปัญหานั้นแบบ จริงๆถ้าเทียบกันนะ ถ้าเอาแบบต้านไฟจัดๆเลยนะก็คือไอ้ Heat Defender ครับแล้วก็ใส่วัวแดงตัวหนึ่ง วัววัวไอ้วัวโจรสลัดเรียบร้อย สบายเลยตีสบายแตกแน่นอนครับอืม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บนึงรอเข้ามากัน ผมยืนให้ตีเลยจริงอยากให้เขายิงด้วยนะแต่เขาไม่น่ายิงได้ เนี่ยตีไป นะ ดูดิ โรดี้โทล่าลุมสกรรมแต่อันนี้อาจจะติดง่ายขึ้นเพราะว่า เพราะมันลดต้านใช่ไหม เห็นไหมครับ นะแล้วเดี๋ยวเอาวัวแดงไปใส่อีกตัวนึง อีวัวกันกันไฟเนี่ย วัวมันจะมีสองตัวนะครับกันกัน damage ไฟกับกันติดไฟ จริงๆถ้า safe ก็คือกัน damage ไฟ safe กว่า นะครับแต่ว่าถ้าตอนบุกอ่ะดีเพราะว่าเราเราปรับได้ไงเราไม่จำเป็นต้องใช้เซตเดิมตลอดใช่ไหมครับ เดี๋ยวใส่บัวแดงเพิ่มนะครับเพื่อแบบ ช่วยมันติด แต่มันต้องใช้ skill เราอะมันถึงจะ ต้านไฟเยอะขึ้นเลยปะ มันจะไม่ได้ออกมาตลอดนะครับ ผมใช้เฉยๆนะครับให้มันต้านเห็นไหม โอ้ หลบทนหลบทีหนึ่ง ไม่อยากโดนอุบาทนะเอาโดนละถ้าโดนก็ติดไฟไปเดียวติด ก็ยังหนาอยู่ดีครับผมอืมเห็นไหม นั้นก็เป็นเอาอย่างหนึ่งที่เราใช้ได้นะครับนั้นก็สรุปนะครับก็คือหนึ่ง ให้เราหาสมมติเราเจออะไรครับแล้วเราอยากจะคาบอมตัวนั้นเราก็เอาเกาะที่ตรงข้ามไป เจอไฟเอา Heat Defender ไปน้ำแข็งมันยังไม่มีใช่ไหมตอนนี้นะครับถ้าเป็นล้มล้มจริงๆอ่ะเราอาจจะไม่ต้องใช้ แบบนี้ก็ได้ไม่ต้องใช้แบบ Warlord ก็ได้ ก็ใช้เป็น Crusader แทน ถ้า N มันสูงกว่านะครับเพราะว่าถ้า เอ็น ห้าเนี่ยมันจะเพิ่มต้านสองจุด เห็นปะบูทเกาะต้านเห็นปะ อันนั้นถ้าเทียบกันถ้าสมมติว่าเจอตัวสายล้มแล้วแบบ เทียบ Warlord เอ็น สาม กับ Crusader เอ็น ห้า นะครับเราจะใส่คาม่าเจนเกาะผมบอกเลยว่า ไอ้นี่ดีกว่า แน่นอนไม่ติดไม่ติดแน่นอนไม่ติดสถานะแน่นอนนะครับแล้วเอาโรลีไปลายทีหนึ่งคือเรียบร้อยนะครับ ผมจะไปตีตัวเองเลย ผมบอกเลย น่ารำคาญมากจริงๆอีโรลีกับ คือมันน่ารำคาญสุดๆอะนะครับแต่ว่าเนี่ย ผมจะเอา เอาเกาะพิษไปนะเพราะว่าเกาะพิษมันจะตรงข้ามกับสายฟ้านะครับ จะต้านได้เห็นไหมมันต้านสายฟ้าสองจุดเห็นปะ ใส่คามาเจนไป ใครดีวะโรลีแล้วกัน กันเหนียวสุดๆกันแล้วกันอีกนะครับกันให้ยับกันให้เยิน สายฟ้า บากอดไปเลยแล้วกัน เพราะว่าถ้า damage น้อยไปครับ damage <laughs> น้อยไปตีไม่ตายเราตายเองนะครับบางทีจัดเซตอะครับถ้าถ้าจัดเซตบุกแล้วมันแบบหนาไปนะ บางทีมันตีไม่ตายตีไม่ตายปุ๊บเราตายเองเหมือนเราพลาดอะไรเงี้ย ก็เรียบร้อยเกม นะครับ เนี่ยเราใส่เกาะพิษคือมันใช้ไปก่อนเพราะตอนนี้เกาะกันสายฟ้ามันไม่มีไง เดี๋ยวผมได้นะเห็นปะว่ามัน <laughs> กว่ามันจะติดอ่ะมันช้ามาก แต่ถ้าไม่ใส่นะ เห็นปะนี่ก็ยังไม่ติดเลยเนี่ยโรลี่ยังไม่ทำงานเลย เห็นไหม เวรกรรม ล้างทีหนึ่งแล้วก็ เห็นปะ ท่านเลยบอกแล้วว่าไอ้เกาะนี้มันดีจริงนะครับ ใครถ้ารู้เรื่องนี้ก็ตีตีแตกง่ายสบายๆอ่ะเห็นไหมผมยังไม่ติดสายฟ้าเนี่ย นะครับแต่เลือด <laughs> เลือดลดเยอะแล้วเพราะว่าเกาะ เกาะเจ้นมันเดฟมันไอ้เกาะแรมันเดฟมันน้อยอะครับ แต่มันยังน่ารำคาญอยู่ดี น่ารำคาญเนาะ หนีแม่งเลย พอจะติดก็ สู้กันไป แต่จะตายอยู่ดีนะครับตายเพราะโดนตีธรรมดาเนี่ยแหละ คุณหนีจะเหนื่อยแล้วเนี่ย แขกแขกแขก เนี่ยครับแต่มันก็จะมีโอกาสแบบชนะเยอะขึ้นนะครับอืมถ้าไม่ใส่นะ ถ้าไม่ใส่เป็นไงใช่ไหม ถ้าไม่ใส่ ถ้าไม่ใส่ ถ้าไม่ใส่เกาะแบบ นี้ใช่ไหม ใส่กันล้มแล้วกัน แล้วดูโอกาสติดติดสายฟ้านะครับมันจะ เร็วอะ <laughs> จะเร็วขึ้นเยอะ ว่าติดสายฟ้าดีก็ กระอักอะบอกเลยว่า ตอนนี้พวกแบบโบนัสอะไรเงี้ยครับมันก็อย่างตัวผมมันเต็มเยอะแล้วอะแต่มันยังขาดสัตว์เลี้ยงไปหน่อยนะถ้าได้โบนัสสัตว์เลี้ยงหน่อยนี่คือแรงแรงแบบแรงจัดรัสเซีย กูยิงว่าอีก บอทหลบปืนเก่งเยอะนะครับ ทุกคนดูนะคือเห็นไหมว่ามันจะติดแล้วเนี่ย แม่งแป๊บเดียวมันติดสายฟ้าแล้วว่ามันน่ารำคาญนะแล้วมันก็จะโดนคอมโบอะไรเงี้ย โอ้ย ตีแม่งรถกันเอง เหนื่อย เหนื่อยครับเห็นไหม น่ารำคาญไอตัวโซล่าครับ เนี่ยนี่ขนาดผมใช้แหวนเจนนะครับ โดนแล้วมึงโดนแล้วมึง อ่ะถ้าไม่ติดลมยังโอเคครับถ้าติดลมก็นอนวัด นี่ไม่ตาย ไม่เสียเวลาครับผม ดาบไฟไม่ต้องรีบจิ้มมันก็ได้นะครับเนาะเห็นไหม นะครับนั้นก็ลองดูนะครับใครสายกิววอลก็ถ้าอยากจะบุกแบบได้ดีขึ้นก็ไปเตรียมนะครับเกาะเจนคาม่ามาไม่ต้องอัพเอ็นก็ได้ครับผม ก็ยังดีอยู่ดีแต่ถ้าอัพเอ็นอัพเอ็นชานก็ก็ตีแรงขึ้นแล้วก็อึดขึ้นอีกประมาณนึงนะครับ อืมเห็นไหมลด damage critical ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เยอะครับเยอะเยอะมาก boost มันตีห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ดีอยู่ครับผมแต่ใครแม่งอัพ เอ็น หกได้นี่เป็นเทพเจ้าเลยบุกได้ทุกตัว <laughs> นะครับอ่ะลองดูแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ